ชาเลต วาสิตา โตเป็นสาวแล้วค่ะ ต้องบอกว่าโดดเด่นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานนะคะสำหรับน้องชาเลตค่ะ น้องชาเลต วาสิตา แฮมเมนาวซึ่งเธอคนนี้เนี่ยโลดแล่นจากการเป็นนักแสดงอยู่ในวงการตั้งแต่เด็กๆเลย ปัจจุบันอยู่ในวัย สิบเจ็ด ปีค่ะ ฝีไม้ลายมือในการแสดงไม่เป็นสองรองใคร ด้วยความน่ารักสไตล์ของเธอ ยิ่งโตก็ยิ่งสวยแต่งานนี้ก็ยังคงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ้างค่ะ ล่าสุดเธอเปิดใจผ่านทางสื่อนะคะ บอกว่าตนเนี่ยคิดว่าเป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะ เขามีสิทธิ์จะคิดแบบนั้น คือเขาใช้เวลาพิมพ์ด่า ห้า วินาที และต้องมานั่งโกรธเขา ห้า นาทีก็เสียเวลาชีวิตมาก เลยไม่ค่อยแคร์ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยน้องสวยขึ้นมากๆอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ